นี่ก็เป็นสูตรเด็ดก็คืออะไรนะแม่ เกลือ
เกลือเม็ด
เกลือเม็ด เรียบร้อยท่านผู้ชม ครบสามสิบนาทีแล้วครับ ว้าว โอเคแม่อร่อยไหมครับ
สุดยอดเลย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
เออเอ่ยเอ่ย
กำลังป้อนน้องหลานอยู่นะครับนี่ เริ่มต้นด้วยการล้างผักนะครับ นี่ ผักคุณแม่สาครแบบดูดีมาก ซื้อตลาดมาใช่ไหมแม่ เท่าไหร่ครับเนี่ยหมดเนี่ยประมาณ
ใช่ สิบสองบาท
สองบาทสิบสองบาท
สิบสองอืม
แล้วก็มีปลาด้วย
มีปลาด้วย
นี่ อันนี้ล้างปลาก่อนครับ มีกี่ตัวแม่ปลา
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวนะครับอื
ตัวเดียว
ม อันนี้เป็นเครื่องเคียงมันนะแม่เนาะ
อืม
หมูสมุนไพรต่างๆนะครับ ที่เรามีในสวนเรานะครับ หมูตะไคร้ขมิ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
หอมแดงนะครับผม นี่ตะไคร้ขมิ้นหอมแดงต่างๆ นี่ฮะแม่มีอะไรอีกเนี่ย แค่นี้เนาะแม่เนาะ หอมแดง
จะไข่เหรอ
ใบมะกรูด อ่า ใบมะกรูดด้วย
หอม
ใส่ไปเลย นี่
จะปิดเก็บเก็บ
โอเค น้ำเติมนะครับผม พอดีพอดีนะฮะ มีหัวข่าซอยด้วยครับ นี่ก็เป็นสูตรเด็ดก็คืออะไรนะแม่ เกลือ
เกลือเม็ด
เกลือเม็ด นี่แหละสูตรเด็ดทำให้อาหารอร่อยของเรานะครับ ต่อไปเป็นปลา
ต่อไปเป็นปลา
ซื้อมาจากตลาดเลย เอามาล้างสลับน้ำหนึ่งอ่ะเดี๋ยวกัน
อ้าวอย่างนี้พอละเนาะ
ปล่อย เอาน้ำเติมอีกนิดนึงครับ
นี่เราจะเอา
ต่อไปเป็นผักนะครับ นี่
มีทางไหนวะ
มีผักอะไรบ้างแม่ โหระพา แม่นะ
อืมมาแล้ว
กับผักกาดขาว
เราก็ต้องกินผักเยอะๆต้องกินผัก
อืม คุณแม่ชอบกินผักครับ สูตรนี้ง่ายมากๆ เพราะว่าเราคล้ายๆเป็นการนึ่งในตัว นึ่งโดยแบบ คล้ายๆต้มนึ่งอะแม่เนาะ
ต้มนึ่ง
มันจะทำให้แบบ
ต้มนึ่งไปเลย นัวมันนัว
มันนัว แล้วมันก็เข้ากับเนื้อปลาได้ดีมาก สมุนไพรต่างๆนะแม่เนาะ
อืม
นี่ยัดไปเลย เป็นสตีมเลย แม่สาครจัดหนักมาก นี่ คุณแม่ปิดฝาก่อนครับ
ต่อกันนะคะ
อันนี้ก็เป็นกระทะ แอมเวย์ Queen ตั้งแต่สมัยผมอยู่ป ห้า แล้วเนี่ย <laughs> พศพศสี่สิบนะ <laughs> ผ่านไปยี่สิบกว่าปี อ่า เปิดแก๊สก่อนครับ เปิดแก๊สก่อน อ่า ตั้งที่ทิ้งไว้แบบนี้เลยนะครับ ไม่นานไหมครับแม่
สามสิบนาที
สามสิบนาที
ก็ สุกแล้ว
อ่า โอเครอสามสิบนาทีเรามาเปิดพร้อมกันเนาะ
กินได้
อ่า แล้วแม่ใช้น้ำจิ้มอะไรครับวันนี้ครับ
น้ำจิ้มปลาเหยียน ปลาไหลเหยียน
<laughs> น้ำจิ้มปลาไหลคือเหยียนนะ
ปลาไหลคือเหยียน
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะของเพื่อนผมเองนะครับผมที่ทำนะครับ ใครสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะแม่เนาะสามขวดร้อยนะครับผมเนาะ
ค่ะ
เอามา
อร่อยมากๆเลย
อืม เอามาจิ้มกับน้ำปลานึ่งของเรานะครับผม
ปลานึ่ง
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดตาปลาไหลคือเหยียนก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หนึ่ง สอง สี่ เก้า ห้า ครับ ตอนนี้ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเปิด กันก่อนว่าน้ำจะแห้งไหมนะครับ เรากลัวน้ำแห้งเนาะ โอ้ท่านผู้ชมใช้ได้เลยนะครับเนี่ยอืมปิดต่อปิดต่อน้ำไม่แห้งนะครับ น้ำไม่แห้ง น่าจะครบพอดีแหละ อีกสักสิบนาทีนะฮะ เดี๋ยวลดไฟนิดนึงลดไฟนิดนึง อ่า เรียบร้อยท่านผู้ชม ครบสามสิบนาทีแล้วครับ ว้าว น่าทานมากครับนี่ นี่คุณแม่สาครก็อันนี้นะครับ ไม่ต้องเปิดแล้ว ให้คุณแม่เป็นคนเลย
จะตัวก็เปิดอ่ะ
เปิดแล้วเหรอเปิดถ่ายแล้วเนี่ย พอสิมาหันกัน
มันทันอ่ะ คลิปออก
โอ้ผักเยอะมากนี่นะครับ อันนี้ปลา นี่ เราเปิดเอาเฉพาะปลาก่อน เดี๋ยวแม่จะกินครึ่งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกัน ว้าวนี่กินครึ่งหนึ่ง เอาผักมาใส่ด้วย <laughs> แม่ชอบผักกาดขาวอย่ะ แม่ว่าแม่ชอบผักกาดขาวนะครับนี่ ตักน้ำด้วย นี่นะ
หอมสมุนไพร
หอมมากๆนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดตาปลาไหลคือเหยียนนะครับ อือหือ โอเคแม่อร่อยไหมครับ
โอ้
อ่ะ
สุดยอดเลย
น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะ
เออเอ่ยเปิด
กำลังป้อนน้องหลานอยู่นะครับนี่น้องเอ๋ยกันนี่อร่อยไหมคะ
ปล่อยร้านอยู่
อร่อยไหมคะ
อร่อย
<laughs> ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
ไอ้มัน
<laughs>